สวัสดีค่ะพี่ๆ เดี๋ยววันนี้เรามาแชร์ไอเดียเทรดนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือน สี่ เนาะตอนนี้เวลา เก้าโมงยี่สิบสี่ เนาะ วันนี้มาไวนิดนึงพอดีมีภารกิจ เนาะอ่ะโอเค เราดูข่าวกันเนาะพี่ๆเนาะไวๆเนาะไอ้ข่าวอันนี้น้องยังไม่ได้ตามนะคะ ถ้าเกิดใครตามยังไงแชร์ไอเดียกันหน่อยนะคะ ที่คุณโพเวลวันมาพูดอะค่ะ แล้วก็วันนี้บ่ายโมงนะคะมี ซี พี ไอ ของอังกฤษ ซี พี ไอ ของยุโรปและคลังน้ำมันดิบนะคะ ส่วนตัวน้องมองว่าถ้าเกิดใน ซี พี ไอ กดลง ซี พี ไอ กดลงอ่ะ เดี๋ยวคลังน้ำมันดิบอาจจะพาย้อนขึ้น อันนี้เป็นเป็นสูตรเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่สูตรที่ใช้ได้ดีมันในอเมริกาเนาะ แต่วันนี้มันไม่มี ซี พี ไอ อเมริกาเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าไอตัว ซี พี ไอ พาขึ้น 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 พี่ๆรู้เลยว่าไอ้คลังน้ำมันดิบจะพาลงเนาะ แต่อันนี้มันไม่ได้ร้อยร้อยเสมอไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ทองเขาวิ่งสวิงวันหนึ่งเยอะจริงๆค่ะ เราก็ต้องเทรดด้วยความระวัดระมัดระวังแล้วก็ดูแลพอร์ตของเราเนาะ พอร์ตใครก็ไม่สำคัญเท่าพอร์ตเราเองเนาะ อ่า ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูแผนก่อนก่อนนะคะ คือจริงๆแผนที่ต้องย้อนเพราะว่ามันต่อเนื่อง มันไม่มีอะไรเลย แล้วอีกอย่างน้องอยากจะพยายามทำคลิปให้มันสั้นที่สุด จะได้กระชับ แล้วก็พี่ๆได้เอาไปต่อยอดได้ไวไง เผื่อบางท่านทำงานประจำหรือว่ามี ธุระอะไรอย่างเงี้ย ดูแค่แป๊บๆก็พอ แค่ดูก็ ดีใจแล้วค่ะ กดไลค์มาเม้นติดตามก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะพี่ๆ อันนี้ก็คือทำให้สั้นๆแผนอยู่ไหนหนอ อันนี้แผนเมื่อวานเปล่า ปึ้งปึ้ง หาแผนไม่เจอ แป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆ อยู่ไหนวะ เพราะว่ามันต้องเอาแผนมาตีตีคู่ไปกับงานด้วยกันค่ะ อ่ะแผนเมื่อวานนี้ จริงๆแผนเมื่อวานนี้ยังใช้ได้ดีหมดเลยนะคะพี่ๆ เพราะว่าทุกอย่างมันตีคุมตีตีคุมแผนหมดเลย เพราะว่า น้องก็เห็นว่าเขาวิ่งแรงน้องก็เลยพยายามทำกันไว้ เมื่อวานนี้ แผนเมื่อวานนี้เนาะที่เราเอ่อทำกันไว้ก็คือว่า เดี๋ยวเราจะรอเขาเล่นในเบรกกรอบระหว่าง เก้าสิบสอง กับ เจ็ดสิบเก้า หลุดตรงไหนไปตรงนั้น แล้วก็ น้องก็เรียนแจ้งว่าเนี่ยถ้าเกิดเบรกขึ้นไปเดี๋ยวเรามาหาจังหวะ sell แถวเส้นแดงถ้าขึ้นไปก่อน แต่ถ้าเกิดลงมาเดี๋ยวเรามาหาจังหวะ sell แถวเส้นเขียว ถ้าเกิดว่าเขาหลุด ตรงนี้เส้นม่วงเรามอบ ปรากฏเขาใจดีเนาะเขาลงมาให้หนึ่งรอบปุ๊บขึ้นมาที่น้องเคยแนะนำอะค่ะว่าไอ้เส้นกรอบตรงเนี้ยจากรับจะกลายเป็นต้านก็ไม่ผ่านก็ย่อลงมาแล้วก็ลงมาอีกทีนึงแล้วก็ทีนี้ขึ้นไปเลยก็คือถ้าเกิดรอบนี้ขึ้นก็คือขึ้นไปแล้วณตอนนี้กราฟเขาเล่นท่านี้ค่ะพี่ๆขึ้นไปปึ้งลงมาถ้าไม่หลุด สองสามเจ็ดเก้านะตอนนี้คือเขามีโอกาสขึ้นไปหาเป้าบนตรงนี้แล้วนะคะที่สิบเจ็ดกับยี่สิบเอ็ดแล้วเราสังเกตเนาะเป็นแผนต่อเนื่องเนาะมันเป็นเทรนเราตี trend line ขึ้นไปเลยค่ะพี่ๆเราไม่ต้องทำเลยเลยน้องใช้แค่ trend line จริงๆหมายความว่าต้านตรงเนี้ยเดี๋ยวเราหาจังหวะ sell แล้วก็มอบตัวที่เส้นม่วงตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่า น้องเขาลงมาตรงนี้ก่อน เราไม่ได้รับ เราอาจจะไม่ได้ดูพิจารณารับตรงนี้แล้วที่สวย จริง ๆ น้องมองว่ารับแถวเนี้ยสวย แถวแถวห้าสิบห้า แต่ทีเนี้ยตรงห้าสิบห้าน้องจำได้ว่าเขามีกอง volume หมายความว่าถ้ามันมีกอง volume ตรงเนี้ย ถ้าหลุด ถ้าหลุดแถวห้าสิบห้าเนี่ย มันแถวเนี้ย มีโอกาส หลุดวืดตรงนี้รับไม่อยู่เลยไงคะ แต่ว่าณตอนเนี้ยคือมันมีโอกาสแค่จังหวะเด้งนะ หมายความว่า ถ้าทองเขาน้องเขาเป็นอย่างนี้นะคะ เขาเลือกแบบนี้นะคะ พี่ๆ นี่เข้าแผนเลยเนาะแบบไม่ไม่ได้ได้ต่อเนื่องเนาะ ปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้ แล้วตอนนี้เขาไม่ผ่าน trend line ชุดนี้ไม่ใช่ไหมคะ เขาจะวึบลงมา ไม่หลุดตรงนี้นะ เขาจะขึ้นไปต่อ แต่ถ้าเกิดน้องเขาหลุดลงมาปุ๊บปุ๊บหลุดลงมาแล้วเนี่ย ถ้าตรงนี้รับอยู่ใช่ไหมคะ เขาก็จะย้อนขึ้นไปแล้วกลายเป็นว่าแถว สองสามเก้าสอง สองสามเก้าแปด แล้วก็สองพันสี่ตรงนี้จะเป็นต้านแข็งให้เรา sell อีกทีหนึ่งคือมันต้องดูดูจังหวะที่เขาลงมาค่ะ ถ้าเขาลงมาตรงเนี้ยแล้วเขาไม่หลุด เขาก็จะอยู่แค่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเขาเบรกเขาก็ไปตรงเนี้ยค่ะ แต่ส่วนตัวน้องมองว่าเขาน่าจะเล่นท่านี้นะ ถ้าเขาไม่หลุดตรงนี้นะ แปดสี่เนี่ย คิดว่าเขาจะดึงขึ้นไปก่อน เนื่องจากน้องอะแอบแอบดูตรงนี้ oscillator ตรงเนี้ยเขาลงมาเคลียร์ divergence เมื่อวาน เคลียร์แล้วครึ่งหนึ่ง ถ้าเขางัดขึ้นคือไปได้เลย แล้วประกอบกับตรงเนี้ยค่ะ เอช โฟร์ อะ เอช โฟร์ ตรงเนี้ยเขาลงมาย่อเนาะ แต่ว่าเขามีจังหวะไถไปได้อีก แล้วก็ ใน time frame ย่อยเราดูดีๆเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดู Sto overbought ตรงนี้ก่อน ถ้าเกิด overbought ตรงนี้แล้วไม่ผ่าน high ข้างบนนะคะ เราสามารถจัดของได้จัดเอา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  มาได้ค่ะ ส่วนภาพใหญ่อะมันเหมือนเดิมนะคะ น้องเลยไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ๆไม่ได้ ไม่ได้มาย้อนให้แล้ว เพราะว่าเขาเล่นใน flow เดิมทั้งหมดเลยค่ะ นี่เห็นไหมเปิด เอส เอ็ม เอ หน่อย เนี่ย รับก็จะอยู่ประมาณ สองพันสามร้อยยี่สิบ ถ้าหลุดต้องมอบตัวนะคะ มีโอกาสไป สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็หลุดลงมา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถ้าไม่หลุดตรงนี้ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ยังไม่ลงนะคะ แล้วก็เป้าบนก็เหมือนเดิมก็คือ วัดให้อีกทีก็ได้เอาเป็นชุดคู่สวิงใหญ่เลยฟึบ ประมาณ สองพันห้าร้อย นะคะ เป้า แต่ว่ามันจะมีอีกชุดหนึ่งชุดนี้ที่ที่ว่าน้องว่าเขาเล่นเป็นซิกแซกแล้วน้องค่อนข้าง ค่อนข้างคิดว่ามัน exactly กว่า เพราะว่ามันเป็น ร้อยสามสิบแปดจุดสอง สองสี่สามเจ็ด ตรงเนี้ยถ้ายืนไปได้ก็แถวประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กับ สองพันห้าร้อย นะคะคร่าวๆ แล้วก็น้องได้ทำแผน มาให้แล้วไล่กราฟมาให้แล้วจะได้ไม่เสียเวลากัน ปึ๊บ สักครู่นะคะ ก็คือเมื่อวานนี้เราได้ทั้งหน้า sell กับกับกับหน้า buy มาสองขาเลยนะคะอ๋อน้องลืมอ่ะ เดี๋ยวต้องแชร์ตรงนี้นิดนึงว่า จังหวะในการเอาของ ลืมลืมลืม สำคัญมากไหนนอกอยู่ในนอกกราฟ แผนนี้ยังใช้ได้ดีอยู่นะคะ พี่ๆใครใครใครสามารถแคปภาพก็แคปได้เลยนะคะ ใช้แค่ trend line พี่ๆเห็นไหมจังหวะที่เขามาเมื่อวานอะ มาเมื่อวานตอนกี่โมงไม่รู้อะดึกๆแล้วล่ะเที่ยงคืนเนาะ ปึ๊บขึ้นมาเนี่ยสัมผัสแรกเห็นไหมคะเขาชนกองตรงเนี้ยแล้วเขาร่วงเลยปึ้ง แล้วตรงตรงเนี้ยเขาเรียกว่าชุด พี พี น้องลืมแชร์เนี่ยถ้าเขาเล่นอยู่ท่าเนี้ยแล้วเขาจะมีโอกาสไปอย่างเงี้ยเป็น พี พี ชุดนี้แล้วเรามองเป็น คิว เอ็ม ได้เลยเป็นแบบเหมือนแบบเส้นเยอะหน่อยนะคะเหมือนเป็น คิว เอ็ม buy ได้เลยเนาะอย่างเงี้ย เห็นไหมคะแล้วเราก็จะมองเป็น invert เป้าอยู่ตรงนี้เนี่ยคือแชร์ไอเดียนะคะกรณีขึ้นแต่ถ้าเกิดกรณีลงมันก็ได้เหมือนกันค่ะเรื่อง คิว เอ็ม น้องไม่แม่นนะแต่คือถ้าจะ sell อ่ะใครจะ sell อ่ะเอาของแถวนี้ได้นะคะ สองสามเก้าสอง สองสามแปดห้าแต่ถ้าเกิดหลุดถ้าถ้าเกิดยืนตรงเนี้ย ถ้าเกิดเอาของตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วยืนสองสามเก้าห้าเราต้องมอบนะเอ้เราต้องมอบนะเพราะว่าเขาจะไปบนแต่ถ้าเกิดเขาไม่ไปเขาจะลงมาตรงนี้ให้เราก่อนที่หนึ่ง เนี่ยเราปิดตรงนี้ได้ อาร์ อาร์ ก็คุ้มค่ะแต่ณตอนเนี้ย ถ้าเขายืนตรงนี้ก็ได้เนี่ย มันเป็น พี เอ buy เนาะเราไม่ต้องเล่นเราไม่ต้องเล่น sell เดี๋ยวเรารอ เอช วัน จบตรงนี้ก่อนถ้าเป็นจบแดงแล้วไม่เบรกตรงเนี้ยเอาของได้แล้วก็ เอส แอล แถวนี้แหละเพื่อมาปิดข้างล่างแต่อันนี้คือเสี่ยงไหมเสี่ยงนะ เสี่ยงจริงๆเพราะว่าน้องไม่เล่นแล้วมันมันใช้แล้วไงน้องจะเป็นสไตล์ว่ามาแถวเนี้ยหลายรอบอะไม่ใช้มันใช้แล้วเดี๋ยวจะมารอกรอบบนซึ่งมันยังอยู่ในแผนเดิมแหละแต่ว่า มาย้ำอีกทีหนึ่งมาแชร์ไอเดียกันอีกทีหนึ่งย้ำตัวเองด้วยค่ะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวสติสตังไปแล้วเดี๋ยวเผลอใจแล้วก็ถ้าเกิดเบรกก็เป็นเป้าบนแล้วนะคะที่เราเคยทำกันไว้แล้วนะคะก็คือจะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย เท่าไหร่เอ่ยน้องจำไม่ได้เดี๋ยวน้องหากราฟแชร์ก่อน นี่เดี๋ยวเข้าแผนละ ไปไวๆแผนทุกอย่างแผนเดิมหมดเนาะภาพไกลภาพใกล้เหมือนเดิมเนาะไม่ได้ไม่ได้ลงลึกแล้วเนาะ แผนนี้ทำมาให้ ก็คือ อ่า น้องอ่ะส่วนตัวน้องรอตรงนี้นะคะถ้าไม่ยืนหรือไม่แตะหรือไม่เบรกตรงเนี้ยเนี่ยชุดตรงเนี้ยสองสามเก้าสองอ่ะ เดี๋ยวขึ้นมาแล้วมี พี เอ แล้วเดี๋ยวเราค่อย sell มาปิดแถวเจ็ดสิบสองก็หกสิบหกส่วนตรงนี้ใครจะรับก็คือเสี่ยงแต่น้องไม่ทำไม่เล่นแล้วเพราะว่า มันมันมีโอกาสลงข้างล่างแต่ถ้าเกิดเอาอ่ะเราคัดสามเหรียญนะคุ้มเพราะว่าถ้าเราเอาของตรงนี้ใช่ไหมคะเป้าที่เราจะไปปิดอ่ะจะอยู่ประมาณแปดสิบมันคุ้มมากแต่ว่าน้องไม่เล่น แต่ถ้าเกิดใครเล่นใครรับความเสี่ยงได้เนี่ยเป็นจุดที่สวยค่ะน่าเอาแล้วก็มันจะเล่นเป็นท่านี้เลย ยก high ยก low อยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเป็น channel trade ขึ้นไป แล้วแนวแล้วเขาจะมีโอกาสไปหาจุดตรงนี้ถ้าใครเอาของตรงนี้ก็คือคุ้มนะ คุ้มนะคะพี่ๆแต่ว่าก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเนาะหลุดต้องมอบตัวเพราะว่าเราจะไปปิดเป้าบนเลยคิดว่าตรงเนี้ยเบรกแน่นอนถ้าเกิดรอบนี้นะ เสร็จปุ๊บ อีกเคสหนึ่งถ้าใครสายใจเย็น conservative รอได้แบบน้อง น้องก็ไม่ได้ใจเย็น conservative หรอกแต่คิดว่าแบบเอาชัวร์ดีกว่า น้องจะรอเด้ง sell แถวนี้ แล้วก็มอบตัวที่ตรงนี้เลย แล้วเพราะว่าถ้าเกิดเบรกคือมันมีเป้าบนแล้วไง มันจะมีเป้าบนขึ้น ส่วนถ้าเกิดว่าจะ buy ถ้าหลุดตรงนี้น้องจะมารอ buy รับข้างล่างที่ สี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบแปด ห่างกันหน่อยนะคะ แต่จริงๆน้องมองว่า สี่สิบเอ็ด กับกับกับ สามสิบสี่ ก็พอแล้ว แล้วก็ถ้าหลุดแถว ยี่สิบ กว่าให้มอบตัวเลยไม่ต้องรอ สิบเก้า ก็ได้ค่ะ แต่อันนี้คือ สิบเก้า ที่ทำไว้ให้ เพราะว่าเกิดใครมาได้ของตรง ยี่สิบแปด ก็มอบตัวตรงนี้ไม่เสียหาย แต่ถ้าเกิดใครเอาของ สี่สิบเอ็ด แล้วอย่าเพิ่งรีบให้มาดูแถว สามสิบสอง ก่อน ถ้าหลุด สามสิบสอง เนี่ย ถอยเลย เพราะว่าพอร์ตพี่มันไกล พี่ยอมก่อนก็ได้ หรือยังไงจะค้ำหรือว่าจะ manage ยังไงจะให้พอร์ตเสียหาย เพราะเขามีโอกาสรูดลงมาแถวนี้ครั้งหนึ่งแล้วเด้ง เด้งเลย แล้วก็พอเด้งขึ้นมาน้องมองว่าอย่างนี้นะ สมมติเขาลงฟืบฟืบปึ๊กเด้ง ตรงเนี้ยจะเป็นจุดต้านที่โคตรแข็งเลย สองสามหกหก สองสามเจ็ดศูนย์ ยังไงก็ไม่ผ่านค่ะ ถ้าไม่ผ่านเราก็ปิด แล้วก็เดี๋ยวรอย่อฟอร์มกรอบต้องยก low ตรงนี้แล้วเพื่อไปข้างบน จะเป็นท่านี้เหมือนเดิมเลยเนี่ย ที่ทองเล่นเนี่ย break out ขึ้นไปเนาะ คือเวลาเทรดพวกตลาดเลเวอเรจอะน้องจะเล่นสไตล์สร้างเงื่อนไข เพราะว่าการทำให้เราสร้างเงื่อนไขน้องมองว่ามันช่วยให้การตัดสินใจน้องดีขึ้น แล้วน้องก็ใช้ auto trend line เหมือนเดิมดักไว้เลย เนี่ยลงมา buy เห็นไหมคะ แล้วก็ขึ้นไปก็ต้าน sell อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดแบบขึ้นมาแบบไม่เบรกตรงเนี้ยมันเอาได้ไง แต่ถ้าเกิดว่าเบรกฟึดอย่างเงี้ย ฟึดหน่อยนึงอ่ะได้ มันมันมันมีโอกาส แล้วตรงนี้เขามีหัวขาขึ้นด้วยไงคะ น้องก็เลยแบบมองว่าเออมันมีโอกาส มันมีโอกาสแต่ถามว่า เออเขาเขาเขาจะเล่นท่าไหนน้องมองแบบนี้นะ น้องมองว่าอาจจะเต้นท่าเนี้ย ปื๊ดปื๊ดแล้วก็ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็มาแค่นี้ แล้วก็ไม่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 ทำ high ใหม่เนี่ย แล้วก็จะลงให้รอบหนึ่งท่าเนี้ยจะสวย แต่ไม่รู้ว่าจะเกิดท่าไหนก่อน มันจะเกิดตรงนี้ก่อน ก็จะมีโอกาสขึ้นไปทางนี้สูงมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดมาแค่นี้ แล้วก็ต้องระวังต้านตรงนี้ให้ดีเนาะ ถ้าไม่งั้นตรงนี้มันเป็น คิว เอ็ม sell แล้วนะ แล้วก็จะลงล่าง แล้วก็จะดีดขึ้นบนท่านี้ จะเป็นประมาณนี้เนาะ วันนี้ไปไวๆ ก็แผนเดิมหมดค่ะ แล้วก็เดี๋ยววัดไว้ให้หน่อยนึงว่ากรณีเบรกน้องวัดสวิงใหญ่เลยเนาะ ที่เดิมแถว สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เก้าสิบแปด แล้วก็ สองพันห้าร้อยสามสิบ แต่น้องให้น้ำหนักที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะ ถ้าจะไป เอาตรงนั้นกลางๆไปก่อน เพราะว่ามันใกล้เคียงกับเป้า invert head and shoulder พี่ๆตี trend line ดักไว้เลยนะคะ ตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้รู้เลย แล้วถ้าเกิดหลุด สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ตรงนี้ เราไม่ต้องคิดมากนะคะ สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า แถวเนี้ยน้องวัดให้หลุด เรามารอที่ สองสองเจ็ดห้า นะคะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้ เราเราใช้อะไรที่มันเป็น back to basic พี่ๆไม่ต้องไปใช้อะไรมากก็ได้ค่ะ เอส เอ็ม เอ ตรงนี้ก็ได้เขาบ่งบอกเลยว่า ถ้าหลุดตรงนี้ก็คือ เราใช้ เอส เอ็ม เอ ก็ได้นะ อันนี้ก่อนไปเนาะ สมมติเขาหลุดอย่างเงี้ย ปึ้ง ยังไงเขาขึ้นมา test ไม่ผ่านชุดเนี้ยเขาจะลงหาข้างล่าง แต่ถ้าเกิดเขาเบรกขึ้นบนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาย่อลงมาไม่หลุดตรงนี้ใช่ไหมคะ เขาจะไปข้างบนเนี่ย เราใช้แค่เส้น เอส เอ็ม เอ ตรงเนี้ยเป็นจุดวัด trend key point เปลี่ยนเทรนเลยก็ได้ โอเคค่ะ วันนี้ก็โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ